ห้าสี่สาม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการบันเทิงห้าหน้าหนึ่งค่ะกับวันนี้นะเก๋มารับหน้าที่เป็นพิธีกรรายการแน่นอนค่ะแล้ววันนี้นะคะขอบอกได้เลยว่าเรามีข่าวที่เรียกได้ว่าเด็ดเผ็ดมันแน่นอนถ้าเกิดใครพลาดข่าวนี้นะคะขอบอกว่าจะต้องแบบว่าร้องว่าเสียดายอย่างแน่ๆค่ะเพราะว่าข่าวนี้นะคะเป็นข่าวของนางเอกสาวหน้าขนมแพนเค้กเขมนิจจามิกรนั่นเองหลังจากที่ใครหลายคนนะคะจะได้ทราบไปแล้วนะว่าสาวแพนเค้กเนี่ยเขามาแจ้งความที่สน.มีนบุรีนะคะเนื่องจากมีขโมยเข้าไปงัดบ้านเอาทรัพย์สินของเธอนะคะไปรวมมูลค่ามากกว่า สองแสน บาทเลยทีเดียวแต่ว่าก็เกิดมีกรณีอีกหนึ่งกรณีคือมีเกิดมาไม่กี่วันเนี่ยคุณแม่แล้วก็สาวแพนเค้กนะคะเขาก็ได้มาแถลงข่าวพร้อมทั้งบอกว่าเรื่องที่มีขโมยขึ้นบ้านนี่เป็นเรื่องเข้าใจผิดนั่นเองอืมอย่างนี้นี่มันรู้สึกแปลกๆเนอะก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะคะแต่ว่าทางกองตรวจพิสูจน์หลักฐานนะคะของทางตำรวจเขาก็ได้ตรวจสอบว่าไปเจอรอยนิ้วมือกับรอยเท้าของหนุ่มพัตเตอร์น้องชายแท้ๆของสาวแพนด้วยเออเรียกได้ว่าเรื่องนี้นะเกิดกลับตาลปัตรซะนี่ก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนุ่มแพตเตอร์เนี่ยเข้ามาเอี่ยวกับเรื่องนี้จริงหรือเปล่าแต่ว่าล่าสุดค่ะเมื่อวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะสาวแพนเค้กพร้อมครอบครัวแล้วก็สารวัตรหมีนะคะก็ได้เข้ามาขอถอนแจ้งความที่สถานีตำรวจมีนบุรีนั่นเองพร้อมทั้งนำตัวหนุ่มแพตเตอร์นะคะมายืนยันความบริสุทธิ์ด้วยก็เรียกได้ว่าเรื่องนี้ก็จบลงแบบงงๆนะคะก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆกันแน่แต่ยังไงก็ต้อง ขอแสดงความดีใจด้วยกันละกันค่ะเพราะว่าของก็ไม่ได้หายนะคะแถมหนุ่มพัตเตอร์ก็รอดพ้นจากคดีนี้ไปด้วยนั่นเองค่ะยังไงก็เดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่กลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงในช่วงหน้าค่ะ